สวัสดีนะครับผมผมก็ส่งบ่าวอีสานพี่น้อง <laughs> เอ้า
ได้ไป <chuckles> อ๋อ
กล้องหน้าแม่นบ่นี่
แม่น
ครับผม
ไปทางไหนไปทางพู้นติ
กล้องอาจจะสั่นๆเนี่ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง
<chuckles> นี่ว่ะไสล่ะไสท่ารถตู้เดี๋ยวบัด
พู้นครับ อีกวันหนึ่งพู้นน่ะ
ไปทางพู้นได้บ่
แม่นครับ นี่อ้อมตรงนี้เลยนี่
ฮะ
อ้อมไปนี่ทางนี้เลย
แม่นบ่เดินรถทางเดียวเดินรถทางเดียวเด้อบัด
แม่นครับ แม่แก้มก็อ้อม
นี่เด้รถตู้ไปไสกัน
บ่พู้นรถตู้มันอยู่ทางพู้น
เซ็นทรัลเนาะ
มันอยู่ชานชาลาทาง
ไส
นี่ล่ะเนี่ย
เอาไปนี่บ่
แถวๆนี้ล่ะครับ อุดร ขอนแก่น เดี๋ยวหาเบิ่ง
ก็ให้จอดนำทางนี้ได้บ่ไปได้อยู่เดะล่ะไส
นี่นี่นี่
ติไปว่าจอดนี่ก็ได้คราวเดียวเว้ยเส้นเหลืองอุดรร้อยเอ็ดมันคือบ่มีว่าหนองบัว
นี่ ขอนแก่นหนองบัวนี่
ติ
ข้างบนล่ะ
ไปขี่รถตู้ขี่รถอันนี้ขี่รถตู้เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่ารถใดมาก่อน <laughs>
เขาเจ้าให้จอดบ่เจ้าให้จอดบ่จอดคราวเดียวได้อยู่มั้งคิดว่า
เออ เจ้าว่าไปจอดหม้องนั้น
ไส
นี่เด้
มันมีหม้องจอดบ่
เด้
ไส
นี่เด้ อันสุดท้ายนี่เด้
โอ๊ยเขาบ่ให้จอดโอ๊ยเขาให้เดินรถทางเดียว
ว่า
อือเอ้าจักบ่ซั้นจับดอกตินี่เด้นี่เด้หม้องเข้า <chuckles> เออโอ้พี่กับน้องกูนี่หยาบอีหลี
ครับผมเนาะ แม่แก้มก็มาส่งฮอด
<chuckles>
บขส. ขอนแก่นแล้วพี่น้อง
กินขนมผู้เดียวห่อหนึ่งหมดเลย <chuckles> แล้วก็
สองขีด ประมาณสองขีดพี่น้อง
<chuckles>
มาฮอดมาถึงแล้ว บขส. ขอนแก่น
ครับผม บขสสามเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับผม
ก็จะเดินทางกลับหนองบัว มีรถบ่พี่น้อง บ่มีรถก็สิได้เข้าอุดร
เออ นอนอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อเลย
<laughs>
อีหลี <laughs>
เนี่ยเคยมานั่งถ่ารถสี่ชั่วโมงแล้ว
ที่
ไปบ้านอิหล่าล่ะ
เออขึ้นรถตู้มันจั่งเร็ว
มานั่งถ่ารถ
มีบ่ล่ะวะ
อุบล
เห็นเขาว่ามีอยู่เดะล่ะ
สี่ชั่วโมง เนี่ยครับแม่นรถอุดรมีเลยเนี่ย
นั่นดิรถด่วน ให้เขาไปหรือเขาสิมา
จัก <laughs>
<laughs>
น่าจะไป เพราะจอดทางนี้น่าจะไปจอดทางพุ่นน่าจะมา
แม่นบ่
แม่นครับ
ไปแม่ซั้น
เดาเอาเดะนี่
โอ๊ย
<laughs>
บอกก็อย่าว่าบ่ได้ขี่รถทัวร์โดนแล้ว
คิดว่า โอ้ ทนเอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ กล้องอาจจะสั่นแหน่
<laughs> ซั้นหยัง
ฟัง ฟังแต่เสียงเอา มันบ่มีกันสั่นเนาะครับผมเนาะ คนอ้วนย่างพู้นเดะนี่ ว่าแม่น
ช้างน้อย
มันตึงตึงตึงมันสั่นหมดน่ะนะ
มันสะเทือนไปเบิดบ่
แม่น
อันนั้นก็เลยคนขึ้นรถแล้วไปเถอะแม่
<laughs> บ่
หรือสิไปพู้นเห็นว่าขอนแก่นมุกดาหาร
<laughs> บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว เดี๋ยวถามรถอุดรเดี๋ยวถามรถหนองบัวก่อน
ไสรถหนองบัว
ข้างในพู้นล่ะครับ เดี๋ยวจั่งถ่ายใหม่ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ บขส.ขอนแก่นเนาะพี่น้องแม่แก้มก็ เดินทาง กลับแล้วเนาะครับผมเนาะ แม่แก้มก็น่าจะไปพักอยู่บ้าน ที่น้ำพองเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณแม่แก้มนะครับผมเนาะที่ อ่าชวนติดรถมานำนะครับผม <laughs> ตอนบ่าวอีสานก็จองตั๋วแล้วเนาะพี่น้องไป หนองบัวลำภูรถออกสิบโมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งก็อีกชั่วโมงครึ่งเนาะพี่น้องก็ นั่งรออยู่ บขส.ขอนแก่นแล้วพี่น้อง ก็ หลายคนถามว่าสิบ่คิดฮอดอิหล่าบ่ว่าซั้นพี่น้องก็ อย่าว่าแต่คิดฮอดเถาะเนาะครับผมเนาะ กลับบ้านสิบ่คิดฮอดอิหล่าบ่แค่คิดว่าจะกลับก็คิดฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> แค่คิดว่าจะกลับก็คิดฮอดแล้วเนาะครับผมเนาะบ่ต้องว่ากลับบ้านดอกพี่น้องแต่ว่าเราก็ อ่าเดี๋ยว อ่าก็มีการ อ่าพูดคุยกันอยู่เนาะครับผมเนาะอ่า ถ้าแม่นไปรอบนี้ก็เดี๋ยวจะไปเช่าห้องเป็นห้องห้องห้อง ห้องเช่าใกล้ๆเนาะครับผมเนาะคันแม่นได้ไป อ่านี่เป็นการวางแผนไว้เด้อพี่น้องอ่า อาจจะไปเช่าห้องเช่ารายเดือนเนาะครับผมเนาะใกล้ๆแล้วก็ อ่าบัดยามมีงานเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยอยากให้ช่วย อิหยังเนาะครับผมเนาะให้แม่น้อยโทรมาแล้วก็สิเข้าได้เข้าไปช่วยเนาะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ก็ อาจ เบิ่งถึงความเหมาะสมเนาะครับผมเนาะเออ ที่จริงเพิ่นก็นั่นล่ะพี่น้อง เราอยู่บ้าน อ่า แม่หน่อยก็บ่มีปัญหาเนาะครับผมเนาะ แม่หน่อยแม่นอยากให้อยู่พี่น้อง ก็ได้มีคนเบิ่งแยงช่วยกันเนาะครับผมเนาะ อา แต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดให้หลายหลายคนสบายใจล่ะพี่น้อง ว่าอาจจะมีคนที่เห็นต่างเนาะครับผมเนาะ อันนี้เราก็เฮ็ดให้ทุกฝ่ายสบายใจก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะ อ่า แต่ว่าก็มีแพลนวาง วางไว้อยู่เนาะครับผมว่าน่าจะ ถ้าไปรอบหน้าเนาะครับผม ก็เว้ากับแม่หน่อยกับ อ่า ป้าวันกับทีมงานรถตู้เพิ่นแล้วเนาะครับผมเนาะ อ่า เพิ่นก็บอก เพิ่นก็ว่าถ้าบ่าวอีสานสบายใจแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะเนาะครับผมเนาะ อ่า ส่วนทางเพิ่นบ่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ จั่งใดก็ได้ เมื่อคืนก็ส่งอีหล่าขึ้นรถพี่น้องเอ้ยเนาะครับผม <laughs> โอ๊ย เนาะครับผมเนาะ เทิงใจหายเนาะพี่น้อง ในเมื่อ อ่า เราจะเดินทางกลับแล้วเนาะครับผมเนาะ เมื่อคืนก็ได้ส่งอีหล่าขึ้นรถตู้ ส่งทีมงานขึ้นรถตู้เนาะ ก็ร่ำลากันนาน นานพอสมควรเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก็บ่มีคลิปช่องใดมาถ่ายเนาะครับผมเนาะ ก็เลยได้รับ มีโอกาสได้ร่ำลากันนานพอสมควรเมื่อคืนนี้ ก็ฝากพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ไทเราเป็นกำลังใจให้อิหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถตู้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะ คิดฮอดเด้อทางบ่าวโทนเนาะครับผมเนาะ อ่า ป้านาง ลุงเดีย ป้าวันเนาะครับผมเนาะ คิดฮอดเด้อ คิด คิดฮอดทีมงานรถตู้ คิดฮอด คิดฮอดเบิดซุคนล่ะเนาะครับผมเนาะ <laughs> มีโอกาสน่าจะได้ไปเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ อ่า รอเบิ่ง อ่า ความเหมาะสมก่อนเนาะครับผมเนาะ อ่า ก็นั่นล่ะ ก็คือจั่งผมว่าไว้แต่ทีแรกล่ะ อยากไปเช่าห้องอยู่แถวศรีสะเกษเนาะครับผมเนาะ บัดยามมี มีการมีงานหรือว่า อ่า ทาง เอ่อ แม่น้อยทางอีหล่าเนาะครับผมเนาะ ต้องการให้ช่วยหยังจั่ง จั่งสิได้เดินทางเข้าไปแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อ่า อันนี้ผมว่า อ่า มันจะเหมาะสมเนาะครับผมเนาะ อ่า หรือว่าพี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใดพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ หลายคนเนาะครับผมเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์ไปอยู่ไปกินไปนั่นไปนี่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นหลายคนก็บ่รู้ดอกพี่น้องเนาะครับผมเนาะ บัดยามเรา เรากิน เราอยากกินอันนั้นอันนี้เราก็ซื้อเองหมดเนาะครับผมเนาะ อา เมื่อคืนก็อีหล่ากับแม่หน่อยก็ถามอยู่ว่า สิกลับมามื้อใดว่าซั่นเดะเนาะครับผมเนาะทางบ่าววันทางทีมงานรถตู้เพิ่นก็ถามว่า กลับมามื้อใด เอ่อก็ อย่าไปโดนเด้อ กลับมาโอ้เนาะครับผมเนาะได้ยินคำนี้แล้วก็ น้ำตาโฮไว้กันเด้อพี่น้องเนาะครับผมเนาะ เพราะว่า ก็เชื่อว่าหลายคนเข้าใจเนาะครับผมเนาะทางบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะเรามา อยู่จุดนี้เนาะครับผมเนาะผมนี่ทนแรงปะทะได้อยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าก็อยากให้ บางเที่ยแรงเสียดทานอยากให้มันน้อยลงเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา อ่า เฮ็ดให้มันถูกมันควรก็แล้วกันเฮ็ดให้มันถูกอ่าเฮ็ดให้ หลายๆฝ่ายสบายใจก็แล้วกันเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ เดี๋ยวจั่งใดขออนุญาต อ่า นั่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านเนาะอาจจะมีการไลฟ์สดอ่าพูดคุยเนาะครับผมเนาะทักทาย กับพี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยนะครับผมเนาะครับคลิปนี้บ่าวอีสานก็อยากขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม